เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว หายติดต้นไม้อีก เฮ้ยเมาสวย โอ้ <laughs> โอ้ my god มาเร็ว มาเดียวจบ เรียบร้อย <laughs> โอ้ไม้เดียวจบ ดักยางแก้คัน หวานเจี๊ยบเข้าในปากลึกๆเลย ไม้เดียวจบครับพี่น้อง
เย็นเลยตัวเอาทุกคน ยังใหญ่
นั่งกินแป๊บเดียวเราจะลงคอ
นะ
เนี่ยตรงไง
อุ้ย
แล้วมันต่อสายช็อคกันขาดแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ น่าจะมีโลกว่าเลยเนี่ยโลขีดได้ ได้ไหมเอาผมไหม โอ้ของเกียร์น่าจะยาวกว่า ของเกียร์แหละ สวยไหนสวยจัด เกียร์ปั๊บ กลับได้ตัวถ่ายไม่ได้นะถ่ายไม่ได้เมื่อกี้
ผมถ่ายไว้อยู่
อุ้ยยังสวยรอดูเลย
แต่กล้องน่าจะไม่อยู่อ่ะน่าจะสะบัดหมดแล้วผมวัดเต็มที่เลย
ปลาเตรียมปั๊บ ดูด้วยตัว
ไม้เดียวจบครับไม้เดียวจบ
ยังใหญ่ กิโลอ่ะ ยังสวย ใหญ่จัด
ชิบหายฟู่ โอ้ย หลอกลื่นเปิสลื่นเปิส ปรับลงหน่อยครับ มันฟู่อะไรของมันวะ เอาอีกเฮ้ยเอ้ยเหยื่อไปติดอีก แล้วปลากำลังมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวแม่งหนี มา กินมีอาการไปทีนึง ชิบหายพอบามีอาการแล้วไม่รีบซ้ำมันก็จะ หนี อุ้ย
ลูกโยน เฮ้ยโอ้โหยังตรงหน้าเลย เนี่ยตรงนี้เลย หน้านี้มันจะดีเท่าไหร่ ทำวัดมาแล้วเต็มเลย อะไรตรงเนี้ย ลาก
วัดก็ไม่ได้อย่างเงี้ย
ที่มันเวอร์จริงตรงเนี้ย ถ้ากูตีถึงจุดหมายกูได้กูก็ได้วะ สำคัญคือตีไม่ถึงอ่ะ แต่กูเดินไปเว้านู้นก่อนเลย เฮ้ยเป็นรอยตีนหมานี่หว่านะ รอยตีนหมารอยตีนคนด้วยเนี่ย โหทางเข้าหมาย สุโค่ยมาก ส้นตีนมากทางเข้าหมาย ชิบหายแล้ว จบ น่าต้องเดินตรงนู้นอย่างเดียว แต่น่าจะคงอาจจะตื้นครับ ไอเดินลุยไปไม่เท่าไหร่หรอกกลัวปิงอะเลย ไม่มีหลอกเฉยๆหลอก
ใจเย็นเย็น
โอ้โห
โอ้ยพี่จะไปไงเนี่ย ไม่ได้เลย ตีตรงนี้ก่อนเลย
เขามีไม้พาดให้เหมือนเนี่ย
ใช่เหรอ
เล็ก
ไม่มันมีคนเดินไปเนี่ยเขาดักรอบเขาต้องมีทางเดินไปเดี๋ยว
ใช่
เขาจะว่ายน้ำข้ามไป
ดู ลึกว่าต้องเช็คก่อน
ว่าลึก
เป็นมา
กลับดีกว่า ถ้ามันลึกไปเรื่อยๆเขาเดินไปยังไงวะ
เพราะว่าเขาลงไปเลยเขาเปียกไง
เขายอมเปียกไงดูทรงละ
แล้วก็ยอมเปียกได้แต่มันไม่คุ้มเท่าไหร่ในการที่จะไป
สรุปไม่มีปลาดิประเด็นอะ
ที่จะไป
ตรงนู้นน่าสนใจ ตรงนู้นโคตรน่าสนใจ
หาไม้ดิหาไม้
มึงต้องไปข้ามตรงนู้นอ่ะไปลงตรงนู้นอ่ะ
ไม้พาดทีนึง
เนี่ยจอดเนี่ยเดินไปนู่นเนี่ยลงตรงนู้น
ลงได้
มันเป็นถนนตรงนั้น
มันจะเป็นข้างๆมันจะเป็นคลองไหมอาม
เออมันเป็นคลองเหมือนนี้เปล่า
ลงมันก็เป็นบ่อ เป็นแบบนี้อีก
ทำไงวะเนี่ยเรา
ตรงหมายที่มึงรู้ทางแน่ๆดีกว่า
ไปเดี๋ยวมันน่าสนใจนะข้างใน
ไม่ใช่ตรงเนี้ยเออ
หาว่ามีเรือไหน
ต้องดูถ้าเดินไปน้ำหัวเข่าอาจจะน่า
เฮ้ยตรงนั้นน่าจะมาได้ เดินมานู่นเลย โคตรไกลอ่ะ
เดี๋ยวลองดู
ตีแม่ง
เดี๋ยวลองเดินดูเอาโทรศัพท์ออกก่อน โทรศัพท์ร่วงโทรศัพท์ตกน้ำอีกทีนี้ ไม่ได้กรอก
ไม่ยึดหรอก โอ้ย
ปิงก่อ10 ตัว
ไปได้มันเปียกไง ไม่ได้หาเลยไป
เช็คก่อนเช็คก่อนดูมันขยับ
โอ้น้ำตื้นแท้ น้ำตื้นน้ำตื้น
มาทำที่นั่นก็ยังเหมือนเองไกลเลยเนี่ย โอ้โหกูตกใจตายเลยไอ้ปลาเขาไป
ตาม
กูเล็งกูเห็นมึงเล็งนี่ใช่ เป็นหนี
อุ้ย
พี่ตกใจหมด
<laughs> ผมก็ตกใจ
ติดที่อะไร
เห็นตัวได้เหรอ
มาฝามา จริง นั่นน่ะครับเลย
โอ้เสียตังค์เงินมาถึง กูเห็นเขาแข่งกัน3 วิเองอ่ะจริงๆอะแข่งครึ่งชั่วโมงอะแต่แค่ 3 วิ
อ่ะ ไปละ ไปหมดแล้วทุกตัวตรงเนี้ย
แม่ง3 ทีแล้วตรงเนี้ย
ตกดีไหม
เหยื่อไม่ถูกใจเหรอวะ
หายแล้วติดไม้แล้ว
ก็ประมาณแบบปลาอะไรคือ 4-5 ทีแล้ว ตรงนั้นแต่3 ทีเลย
3 ทีแล้วไม่ได้ตัวเนี่ยมันขึ้นที่เดิมเลยตัวเดิม
กระสุนไม่ได้สอบเลย
เออ ตกกระสอบได้กระสอบปะวะ ตกยากจังวะกระสอบไม่เคยตกได้เลยนะ
อะไรที่ไหน ไม่มีอะไรดำมากก็
สัตว์ไอเคเปล่าพวดขึ้นมาแล้วตัวใครตัวมัน
เนี่ยเลยที่กลมๆดำอย่างเงี้ย
ชิบหายแล้วไงไอ้สัตว์มึงโดนเล็งน่ะ
ลอยขึ้นมาช้าๆนะ
เอาเฮียเดี๋ยวมันไล่ฟังกัน
หรือว่าหอดไม้ตลอยขึ้นมา
มีอะไรข้างๆไปก่อน มีปลาเยอะกว่าแต่ไม่มีปลาที่กินเดี๋ยวนี้เลย
เที่ยงขับ3 ทีนะ
อะไรวะมึงไม่ถูกใจเหยื่อพันนี้เหรอวะ
กัดไม่โดนเลย
เฮ้ยมันติด ไม่ได้อย่างนี้เอ้า อ๋อดูติดนะข้างหลังหรือว่าดูรอบที่ไหน ตีตลอดแล้วเนี่ย
เอารีบมาเลยเดี๋ยวติดกัน
ต้องไปเหยื่อนี่เหรอต้องเอาเนี่ยกินเมื่อกี้เมื่อก่อนอ่ะเอาเกี่ยว
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โหเจอ
เกี่ยวแล้วเมื่อกี้เนี่ย
การไม่โดดเนี่ย
ตึกตึกตึกไปเลยเมื่อกี้เนี่ยไอ้สัตว์
นี่อะไร
ตักมีตัว ไม่รู้ว่ะ ตึกตึกตึกไปเลยเมื่อกี้เนี่ย
ตรงนี้แหละ2 นาทีโอ้ยเนี่ยดูซ้าย
หืม
ตรงนี้
ว้าย ปวดแขน
มีตัวเดียว
กบสายแก้คัน ไอ้สัตว์
ไล่ลูกปลาอยู่
ผมตีไม่ถึงก็เลย
ไล่ลูกปลา ปลาอะไร
ไม่รู้แต่ว่ากูเห็นตั้งนานแล้วแต่ว่ากูตีไม่ถึง
ที่จะห้ามหรือ
กูตีมันฟู่หลายรอบแล้วแต่ว่าตีไม่ถึง แต่กูตีมา10 กว่ารอบแล้ว กูตีอย่างนี้ไป10 กว่ารอบแล้วกูตีไม่ถึง
อ้าวไปถึงว่าตีอยู่เงี้ย
ติดเรื่องอะไรอ่ะ มีสามคนกันเนาะ ไปละตัวนี้ปลดประจำการ
เฮ้ยมันขู่มันโดนปลากัดหรือไงเหยื่อมัน
ปลา
ไม่ได้โดนเยอะเลยมันขู่ว่าเหยื่อ
ตัวนี้ก็เหมือนกัน
เหยื่อ มันก็ไม่ห่างจากประตูน้ำมากนี่หว่านิดเดียวเองว่ะ ไม่เคยรู้เลยไปแถวนี้ที่มีทางเข้าเนี่ย
เราไม่เคยรู้เหมือนกัน
เฮ้ยโอ้โหนี่เงยหน้ามองก่อน
โอ้โหฝั่งนู้นน่ะหน้าตีใช่ไหมโล่งๆมีทางไปปะ
ไม่รู้เหมือนกันครับโอ้เนี่ยมึงตีถึงนี่หว่ากูตีไม่ถึง
อุ้ย
อุ้ย ไม่ส่งเลยเหรอ
กระโดด กลับแล้วลากพวดเลย
เหี้ย
เฮียหนึ่งไปไม่ถึงเนี่ยกูไปไม่ถึง
นี่มันลากพวดขึ้นลงไปเลย
อ่ะกูตีฮักใหญ่แล้วแต่ว่าไปไม่ถึง
นี่มันใหญ่ไหมวะเหยื่อดูดิ
รอด้วยรอด้วยย้ายเยอะย้ายต้องแบบ
เด็กเลอะเลย เล็กกว่านี้
ต้องไอโดใหญ่เลยอ่ะ
มันดึงพวดลงไปเลยเมื่อกี้
ตีด้วยตีด้วย
เฮ้ย <laughs> สัตว์เอ้ย แม่งไปไม่ถึงฝั่ง
อุ้ยเอ้าโดนเบรกซะก่อน โดนคุมกำเนิดเอ้ย
โอ้ยอามึงลงสวยอีกแล้วอ่ะ
โดนแล้ว
โอ้ย
จริงมั้ยน่ะ
นี่อะไรเนี่ย
จริงมั้ยน่ะ
เออมันขัด
แบบภัยขึ้นเลย
โอ้ยจริงใช่ใช่ฟอง ฟองฟองฟอง
ชะโดไม่กล้า
เฮ้ย
ส่งแล้วมันขาดหมดเลยชะโด
ฟองฟอง
ซุ้มสวยซุ้มก่อไผ่ เฮ้ยลงสวย ไอโดไซโบโบสักตัวจ้า